สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมนะครับ อ่า ขออนุญาตนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาต พี่น้องสุขุสุขคนนะครับผม นะครับ ซึ่งมันเกิดประเด็นดราม่านิดหน่อยพี่น้องครับนะครับ อ่าฮะซึ่ง ก่อนหน้านี้ประมาณสามมื้อเด้อพี่น้องครับนะครับ ที่ผมลงคลิปไปนะครับ แล้วก็ มีดราม่าเล็กน้อยนะพี่น้องครับ กะสำหรับคลิปนี้กะ มาขอ พื้นที่อธิบายนะครับผม ก็เลย อัดคลิปนี้ ลงนะครับผม นะฮะบัตรห้า อ่า คนคนนั้น เลื่อนผ่านมาเจอนะพี่น้องครับ ก่อนหน้านี้สามมือนะครับผมขออนุญาตเล่า ประมาณสามมือนะครับที่ผ่านมาที่ผมลงคลิปไปเดี๋ยวเบิ่งแป๊บหนึ่ง งานมาอ่ะสามมืออีหลีครับ ประมาณสามมือที่ผ่านมาผมลงคลิป จุดธูปขอเลขปู่เนนพี่น้องครับนะครับจุดธูปขอเลขปู่เนนนะครับแล้วก็เกิดดราม่า นิดนึงพี่น้องครับนะครับ อ่า ซึ่งมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะพี่น้องนะ อาจจะเป็นอวตารหรืออาจจะมีตัวตน นะครับซึ่งเป็นไปได้นะครับผม นะครับมาคอมเมนต์นะครับผม เดี๋ยวเด้อ เพื่อนมาคอมเมนต์จังสี่พี่น้องครับ อ่า ถ่ายไกล ดูเลขไม่ชัด เลิกทำเถอะเพื่อนว่านะครับ ย้ำอีกทีนึงเด้อพี่น้องครับถ่ายไกลเพื่อนว่า เบิ่งเลขบ่ค่อยชัดนะครับผม อ่าเลิกทำซะเลิกทำเถอะประมาณนี้เนาะ เลิกทำเถอะประมาณนี้นะครับผมซึ่งผมไม่เห็นแล้วนะครับผมนะครับ ก็ เฉยๆนะครับ เข้าใจนะครับผมแล้วก็ อ่าสิว่าจังไดวะ ซึ่ง คลิปคลิปนี้นะครับ ผม อาได้ไปจุดธูปขอ บุญบารมี นะครับผม นะขอโศกขอลาภนั่นละนะครับผม นะครับกะจุดธูป จุดธูปแล้วผมกะถ่ายคลิป ไว้นะครับผมแล้วผมก็เอามาลงนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งนำแล้วก็พิจารณาเอานะครับผม อ่า ธูป ผมบ่ฮู้นะครับว่า ข้างในธูป มันมีเลขหยังแหน่ <laughs> อันนี้ผมบ่ฮู้เด้หรือว่าพี่น้องฮู้นะครับ มีบ่แบบฮู้ก่อนว่าธูปสิจุดเนี่ย มีเลขนั่นเลขเนี่ย อ่ะ ฮู้ก่อนบ่พี่น้องครับ นะครับซึ่งซึ่งผมบ่ฮู้เด้ ผมไม่รู้นะ อ่าผมไม่รู้ ผมบ่ฮู้ล่วงหน้า บ่แม่นว่าบ่ฮู้ล่วงหน้า คือผมบ่ฮู้ว่าในธูปมันมีเลขหยังนะครับ อันนี้ก็คืออธิบายสู่ฟังเนาะเว้ารวมๆนะครับผม แต่บัดนี้ประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ พี่คนนี้ที่มาเม่นเนี่ยนะครับ ถ่ายไกลดูเลขไม่ชัด เลิกทำเถอะนะครับ ถามผมเนี่ยในมุมผมนะ ชัดเด้ นะครับ พี่น้องชัดบ่ แต่สำหรับผมชัดเด้ ความหมายของพี่เพิ่นน่ะ อยู่ตรงกลางไหม อยู่ตรงเลข เลขลำดับที่สองไหม นะครับ ถ้าถ้าถ้าเป็นลำดับที่สองใช่ไหมเลขตัวที่สองใช่ไหม อ่าของผมก็เป็นอย่างนั้นนะพี่นะครับ ของผมก็ไม่ชัดแบบนั้นเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าถ่ายใกล้ถ่ายไกลนะครับ อธิบายก่อนนะ แต่ ถ้ายังบ่จูใจเด้อพี่น้องนะครับผม ถ้าพี่ยังไม่จุใจ พี่ดูใน YouTube พี่สามารถขยายได้เด้อ นะครับผม ชัดเจ๋วเลยนะครับ นะครับ ขยายเลย ชัดแจ๋วนะครับ ซึ่งผมมาจุดนะครับ ผมจุดธูปขอพรนะครับ กะความตั้งใจก็คือ บันทึก ถ่ายคลิปเก็บไว้แล้วก็ มาลง YouTube ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายได้เบิ่งนำกันนะครับ โชคไปบุญมันนะครับผมนะครับ โชคไปบุญมันนะครับ เออ เผอิญเลื่อนมาพอนะครับผม คอมเมนต์นี่แหละครับนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากสิบอกนะครับผม นะฮะ เมื่อกี้ก็อธิบายไปแล้วเนาะว่า ถ้าดูไม่ชัดนะครับ ขยายได้นะครับผม นะครับแต่ถ้าพี่หมายถึงเลขตัวที่สอง ของผมก็เป็นอย่างนั้นครับพี่นะครับถามว่าชัดไหม ของผมก็เหมือนที่พี่เห็นนั่นแหละครับ ผมก็เห็นเหมือนที่พี่เห็นนะครับ นะ เข้าใจเนาะพี่เนาะ นะครับ แต่ว่าส่วนของผมเด้อ ส่วนของผมนะพี่นะ ก็คือ อ่า อย่าอินนะครับพี่ อย่าอินให้มันมากนะครับผม ดูเพื่อความบันเทิงเนาะ ดูเพื่อความบันเทิง ผมไม่ใช่ ผมไม่ได้แบบว่า ชี้ ชี้นำนะครับ ไม่ได้ชี้นำ ไม่ได้เจาะจงว่าเฮ้ย ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ ไม่ใช่นะพี่นะ นะครับ ผมแค่ได้มีโอกาสขอพรนะครับ นะ แล้วผมก็ ถ่ายคลิป แล้วก็เอามาลงโซเชียลให้พี่ๆน้องๆนะครับผม ญาติมิตรทั้งหลายนะครับ เอฟ ซี ต่างๆ ได้ดูได้ชมนะครับผม นะครับ เพื่อความบันเทิงเด้อ เด้อพี่เด้อ เพื่อความบันเทิงนะครับ สำหรับเม้นนี้นะพี่นะ คืออาจจะมีตัวตนหรือว่าเป็นอวตารนะ ผม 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 เข้าใจได้แหละนะครับ เข้าใจได้แหละนะครับ ให้เกียรติความคิดของพี่นะครับผม นะ ก็ไม่เป็นไรพี่นะครับ ผมก็คงไม่ ไม่เลิกทำนะพี่นะ ผมก็คงไม่ ไม่เลิกทำ ผมสำหรับเม้นพี่มันก็ไม่ได้ ผมไม่ได้ให้ราคาอยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่าผมมาอธิบายให้พี่เข้าใจนะครับ ว่าโลกโซเชียลเนาะพี่เนาะนะครับ โลกโซเชียลนะครับ โลกโซเชียล แล้วก็บางที ไม่รู้สิ เราอาจจะคิดเห็นต่างได้นะ แต่ แต่อย่าไปเหม็นซุ่มสี่ซุ่มแปดเด้อพี่น้องนะ นี่อย่าไปเหม็นซุ่มสี่ซุ่มแปดได้เจ้าเนี่ยนะครับ นะครับ อ่า ถ้านะครับ ถ้าพี่เม้นแบบนี้นะครับ อ่าไปพออันนี้ อันนี้ของผมหนึ่งเสียงได้พี่น้องนะครับ หนึ่งเสียงนะครับ มา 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 มาจากผมได้พี่น้องครับ ถ้าไปพอไปเม้นจังสี่กับคนที่กำลังเริ่ม เริ่มทำ YouTube ใหม่ๆนะพี่น้องนะ ท้อเด้ เออ ท้อเด้ พ่อ พ่อจังสิท้อเด้ ผมบอกซื่อซะ ท้อเด้ นะครับ นะครับ คิดเห็นต่างได้เด้อพี่น้องครับ นะครับ แต่ว่าแบบนี้นี่ คุณไม่ดูให้ดีก่อนนะครับ คุณไม่ดูให้ดีก่อน ซึ่ง คำว่าไม่ชัดนะครับ คำว่าไม่ชัด อ่า ดูเลขไม่ชัด เจ้าสิอีหยังมากมายซะนั่นนะ เจ้า เจ้าสิมาอีหยังมากมายกับ กับ <laughs> ผมก็บ่เข้าใจเลย เจ้า เจ้าสิมาอินหยังกับ อ่า สิมาอินอีหยังกะเดียกับไอ้เลขธูปที่ผมถ่ายลงเนี่ยนะ ผมบ่แม่นคนใบ้หวยเด้นะ ผมบ่แม่นคนใบ้หวย แล้วก็ไม่ได้ชี้นำนะครับ ต้องเข้าใจได้ ผมบ่แม่นคนใบ้หวยเด้อพี่น้องครับ เพียงแต่ว่าผมมีโอกาสจุดธูปขอพร แล้วผมก็ถ่ายคลิปเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับ โชคไผบุญมัน บ่ได้ว่าเฮ้ย อย่างงู้นอย่างงี้ ขอโทษเด้อพี่เด้อ อย่า อย่า อย่าอินนะครับ อย่าอินกับโลกโซเชียลนะครับ โลกโซเชียลนะครับ แต่ก็เห็นใจถ้าไปเม่นจังซี้กับ อ่า พี่ๆน้องๆที่กำลังเริ่มทำ YouTube เนาะ มันก็สิท้อ มันก็สิท้อ เหมือนกับไปชี้ปมนะครับ อันนี้เข้าใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องครับนะครับ นะครับ ความคิดไผมัน แต่อยากอธิบายว่า ดู YouTube แบบขยายก็ได้เด้อ ขยาย ขยาย ซูมเข้าก็ได้นะ ซูมเข้าก็ได้นะครับ เอาเป็นกำลังใจให้เด้อพี่เด้อนะครับผม อ่า มาเบิ่งแล้วกะ กดไลค์ กดแชร์ให้นะนะครับ ถึงมันสิบ่ชัดกะกดไลค์ได้คือกันนะครับ นี่ก็ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆที่ยังเม่นนะครับ บอกกล่าวนะครับผมว่านู่นนี่นั่นนะครับ นะครับ ถ้าหมายถึงย้ำนะ ถ้าหมายถึงไอ้เลขตัวที่สองนะครับ พี่เห็นแบบไหนผมก็เห็นแบบนั้นแหละพี่นะครับ ไม่มีใครไปตกไปแต่งอะไรมันหรอก จะถ่ายใกล้ถ่ายไกล มันก็อย่างนั้นพี่ ผมดูด้วยตาเปล่า มันก็แบบนั้นแหละนะครับ เหมือนกับในคลิปเลยครับ นะครับ นะ เป็นกำลังใจให้เด้อพี่เด้อ นะครับผม นะฮะ แล้วก็ใครที่เข้ามารับชมนะครับกะขอบคุณหลายๆครับก็ขอให้อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งมวลนะครับผมนะครับก็ขอให้ดลจิตดลใจหรืออีหยังก็ตามแต่ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกท่านนะครับผมให้พบเจอแต่สิ่งดีให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสู่ขู่สู่คนนะครับผมนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้นำนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับผมขอบคุณครับ